นี่ครับหลังจากประกอบชั้นเสร็จนะครับก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับรกหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้จริงครับดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมไปได้อันนี้มาครับชั้นวางของครับของ Index นะครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าประมาณนี้นะครับ เขาเขียนว่ารุ่นอะไรเนี่ย WIRENET WIRENET นะครับประมาณนี้ ชั้นวางของสี่ชั้น ไซส์เก้าสิบคูณสี่สิบห้าคูณ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับปัญหาคือพอเราไม่เห็นของเนี่ยเราตกใจว่าเฮ้ย เวียนหัวเลยอะไรเนี่ยเราจะทำได้เหรอแล้วที่สำคัญคือพอเราดูคู่มือเนี่ย เขาแทบไม่ได้บอกอะไรเราละเอียดเลยขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่เราไม่รู้ไม่ต้องตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ยากแบบที่คิดครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับขั้นแรกเลยนะครับ ดีที่เขามีแยกออกมานะครับเป็นสีเป็นเป็นห่อนะครับสี ใสกับสีเขียวนะครับไอ้ที่เราต้องใช้ก่อนคือสีใส นะครับ นี่ซึ่งเราจะเห็นว่าอันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวนะครับอันนี้เอาออกไปก่อน อันนี้ผมลองติดเข้าไปเล่นๆนะครับจริงๆตอนแรกมันยังไม่ได้ใส่มานะครับ ออกไปก่อน อันเนี้ยครับสำคัญเลยก็คือว่าสังเกตดูด้านนี้นะครับมันจะยาวกว่าข้ออื่นใช่ไหมครับตรงเนี้ยก็คือเป็นส่วนที่ว่าจะเป็นฐาน สำหรับตั้งชั้น ชั้นแรกนั่นเองนะครับ นี่เราก็จะดูนะครับมันจะใส่มาในถุงใสนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราช้าๆไปด้วยกันเลยนะครับ ขั้นแรกคือเราถอด ออกมาจากถุงพลาสติกให้หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ มันจะเป็นด้าน นี้นะครับเห็นไหมครับมันจะยาวกว่าข้ออื่น ใช่ไหมครับ แล้วถ้าไม่คิดอะไรมากทำตามที่ผมบอกไปเลยครับเพราะว่าผม รู้แล้วว่าทำยังไงนะครับนี่ อันนี้ครับ หยิบอันนี้ออกมาสี่อัน ซึ่งมันก็คือ ขาตั้งนั่นเองนะครับจะเรียกว่ายังไงดีฐานตั้งอะนะ ของชั้นวางนะครับเราก็หมุนเข้าไปในด้านนี้เลยด้านที่ว่ายาวๆเนี่ย นะครับ หมุนเกลียวเข้าไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหมุนแน่นมากนะครับเพราะว่าเผื่อพื้นที่เรา อาจจะ อาจจะเอียงอะไรเราก็มาปรับได้ไงใช่ไหม หมุนตึงๆมือนะครับ อ่ะ นี่ครับหมุนเข้าไปเลยให้ครบทุกอัน ก็พอหมุนครบแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยเราก็หยิบ ชั้นอันนี้มานะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ที่มันประกบอยู่ตรงนี้มันคืออะไรใช่ไหมครับ เนี่ยเต็มไปหมดเต็มกล่องอย่างนี้จริงๆไม่ใช่อะไรครับมันก็คงจะเอาไว้กันไม่ให้กระแทกกันแค่นั้นเองครับเราก็ไม่ได้ใช้นะครับอ่ะ ทีนี้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะประกอบชั้นแรกนะครับ อ่าเราใส่เรียบร้อยหมดทุกอันแล้วนะครับ ต่อไปก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้ครับตัวประกบนะครับเราก็เอามาประกบไว้กับ ตามข้อต่างๆนี้นะครับเราจะเอาสูงชั้นล่างเราจะเอาสูงเท่าไหร่อ่ะชั้นล่างสุดเลยนะครับที่เป็นฐานอ่ะเราลองกะกะดูคือบางคนอาจจะอยากวางกระเป๋าวางอะไรนะครับเราก็ลองดูอ่ะ ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะนี่อย่างนี้นะครับ พอไหม
ขั้นที่สี่แบบ
หนึ่งสองสามสี่นี่เหรอแค่นี้เหรอ
ใช่เหมือนเอาวางไว้กล่องรองเท้าหรืออะไรอย่างก็พอแล้ว
อ่ะก็ตามใจ อ่ะ หรือใครอยากได้ต่ำๆแบบนี้นะครับก็นับไปหนึ่งสองสามสี่อ่ะระวางไว้อย่างนี้ แปะเข้าไปอย่างนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็เอามาวางประกบกัน ให้เข้าร่อง นี่เห็นไหมครับ อ่ะ อ่ะแล้วมันจะ ล็อกแต่มันจะดูห่างๆนิดนึงไม่ต้องกังวลครับนับลงนะหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้นะครับ นี่มันดูห่างๆนิดนึงครับไม่เป็นไรครับ อ่ะ เราก็มาทำอีกอันหนึ่งให้เหมือนกัน ทำไปทั้งหมดอ่ะสามสี่อันเนี่ยนะครับหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับ ไป เห็นไหมครับเราก็ทำครบสี่อันแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเอาชั้น มา นี่นะครับด้านนี้ เห็นไหมครับ ด้านนี้ดูตามภาพนะครับเออดูตาม ที่ผมยกนะครับอันนี้คือเป็น ตำแหน่งอย่างนี้ ถูกไหมครับอ่าทีนี้เราก็วางลงไปครับ เนี่ยครับก็คือเอาขอบล่างคว่ำลงเห็นไหมครับมันมีขอบอยู่ข้างใน อันนี้คือส่วนที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็หยิบอันแรกมา สวมเข้าไป นี่สอดเข้าไปอย่างนี้ครับ สอดเข้าไปนะครับ อ่า มันก็ยังไม่แน่นมากไม่เป็นไรครับเอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเคาะทีหลังก็ได้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็มาใส่ด้านนี้ นะครับ อ่าให้หลบไปหน่อย ทำคนเดียวก็ได้นะครับเนี่ย นะครับนี่ผมก็ทำคนเดียวนะ จึ๊บเข้าไป นะครับเรียบร้อยละเราก็ตั้งขึ้นมานะครับเราก็กดกดหน่อยเห็นป่ะ ก็แน่นละ ถ้าแน่นมากเดี๋ยวตอนตอนเราออกเราก็ออกไม่ได้นะครับเผื่อจะย้ายไปไหนนะครับ แล้วเราก็หมุนอันนี้เข้าไปครับมันมีทั้งหมดสี่อันนะครับหมุนเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวให้ปีนเกลียวนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้หมุนแล้วหมุนให้ครบสี่อันครับ ก็หมุนเนี่ยเพื่อที่จะต่อชั้นต่อไปแต่ก่อนที่จะต่อชั้นต่อไปนะครับเราต้องมาวางชั้นที่สองนี่คือผมบอกว่าเป็นชั้นแรกนะครับ นะครับตัวนี้ก็คือชั้นที่สองแล้วก็ใส่ตัวนี้ประกบไปซึ่งผมสำหรับผมนะครับนับสิบเก้าข้อครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าประมาณนี้นะครับใครชอบ แบบไหนก็ลองดูครับหรือจะตามผมก็ได้นะครับ เราก็ประกบเข้าไปให้มันครบทุก เสานะครับสิบเก้านะครับลองนับดูนะครับ เดี๋ยวบางทีสับสนนะครับผมนับจากข้างบนดูมาก็ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ประกบเข้าไปครับนี้แล้วก็ อ่าอย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าผิดเห็นไหมครับต้องลงไปอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เป็น อันนี้ครับ ใครตามแนวผมก็ได้ครับลองมาวัดอันนี้ดูครับหนึ่งมานับอันนี้ดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับต้องทำให้มันเท่ากันแล้วก็ ด้านแหลมอยู่ข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านอ้วนจะอยู่ข้างล่างมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนี้ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผิดด้านนะครับเพราะว่าด้านแหลมมาอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมครับ ที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ครับ ด้านแหลมอยู่ด้านบนนะครับ อย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เพราะเดี๋ยวเราจะวางสวมลงมาอย่างนี้ อ่ะนี่ผมเปลี่ยนนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันต้อง แหลมเข้าอย่างนี้นะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะไม่เท่ากันลงไปชั้นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็สวมชั้นต่อไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปครับ นี้ นี่เห็นไหมครับเราก็ได้ชั้นต่อไปแล้วครับ ชั้นต่อไปก็สวมเสานี้เข้าไปนะครับ นี่ อ่ะด้านนี้นะครับ ด้านที่มีเกลียวนี่นะครับ ด้านนี้ ไม่มีเกลียวเห็นไหมครับ เราสวมด้านที่มีเกลียวเข้าไป เดี๋ยวให้ปีนเกลียวนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปให้ครบสี่อันครับ หมุนเข้าไปอย่างนี้หรือใครอยากจะเอา อันนี้มาประกบก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเคยใครถนัดแบบนี้นะครับประกบก่อนแล้วจะได้วัด จะได้แบบเทียบกับอีกอันนึงเลยว่ามันตรงกันไหมก็ทำได้ครับแต่ก็คือ ผมจะใช้วิธีแบบว่านับข้อเอานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อครับ ก็นับข้อให้เท่ากันนะครับอย่างผมเนี่ยนับทั้งหมดได้สิบเจ็ด มีสิบเจ็ดข้อเนี่ยนะครับที่เป็นเส้นๆเนี่ยสิบเจ็ดเท่ากันทุกอันพอเท่ากันทุกอันปุ๊บก็อีกชั้นหนึ่งมาวางสวมไปเลยนะครับ อันนี้ก็ จะยากนิดนึงเพราะคนเดียวอ้าวไม่ยากเหมือนที่คิดนะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ลงไป มันก็จะมาติดนี่อ่ะเราก็ทุบๆหน่อยจริงๆถ้ามีค้อนยางก็ก็ดีนะ เนี่ย ปึ๊บ กด อ่ะทีนี้ก็มาถึงชั้นบนสุดแล้วครับก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิมครับ อันนี้ผิดด้านนะ อืม อ่ะแล้วก็ทำเหมือนกันสี่อันครับ อ้าวอันสุดท้ายเรียบร้อยครับยังเหลืออีกอันหนึ่งน่าจะเป็นสแปร์ให้นะครับ ทีนี้เราก็ติดทั้งบนเข้าไปให้ครบทั้งสี่อันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็วางลงไปชั้นสุดท้าย ดูนะครับว่าจะสำเร็จไหมนะครับ นี่ นี่ฮึบ เฮ้ย ถือว่าจบนะผม ทำคลิปเนี่ยก็คือเพื่อเป็นแนวทางทุกคนตอนจบสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้ครับเราเอา อันนี้ครับ นี่นี่นี่ แปะข้างบนให้สวยงามครับจุ๊บ จึ๊บ จบถือว่าผมทำสำเร็จนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ส่วนชั้นต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถ เอ่อ ปรับขนาดได้ตามใจชอบนะครับ ว่าจะเอาแต่ละช่องห่างกันเท่าไหร่นะครับส่วนไอ้ที่งานยังไม่เนียนกิฟมันโผล่เนี่ย เนี่ยมันโผล่อยู่นิดนึงเนี่ยครับถ้ามีค้อนยางก็ตอกๆไปนะครับ ลองดูเป็นแนวทางนะครับไม่ใช่ว่าผมทำได้ละเอียดเนี้ยบอะไรนะครับแต่สำหรับคนที่ สงสัยว่าจะทำไงก็ลอง ลองดูครับทำตามผมก็ถือว่าโอเคครับขอบคุณมากครับ